Love's the word we got, sensation overflowing means your walls are breaking. You knew yourself like what anybody told you you're the fuse about to blow this party up.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่างปองร้าน Mister Service กันอีกคลิปนะครับคลิปนี้นะครับจะพาลูกค้ามาชมนะครับ iPhone 13 นะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งมานะครับก็คือจอแตกนะครับ แต่ลักษณะการแตกของจอรุ่นนี้นะครับเครื่องนี้ ก็คือลูกค้าทำร่วงแต่ว่ามันแตกเฉพาะกระจกด้านบนนะครับอ่าเคสเนี้ยครับลูกค้าได้ทำร่วงมานะครับและมันแตกนะครับแต่มันแตกเฉพาะกระจกด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลอกเปลี่ยนกระจกกันนะครับเราจะไม่เปลี่ยนทั้งจอนะครับสิ่งที่มันแตกครับมันจะแตกเฉพาะกระจกนะครับกระจกของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ชิ้นส่วนของกระจกนะครับมันจะอยู่ด้านนอกนะครับมันจะกบเข้าไปแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับมาเปลี่ยนเฉพาะกระจกชิ้นนี้นะครับข้อดีของการเปลี่ยนกระจกก็คือหนึ่งเลยนะครับประหยัดนะครับสองเราได้จอแท้ตัวเดิมนะครับ จอแท้ตรงนี้ครับเราจะไม่ได้เปลี่ยนจอแท้คืออะไรจอแท้ก็คือจอของลูกค้าที่แสดงผลนะครับที่เราเห็นตัวหนังสือตัวเลขกันต่างๆนะครับจะอันนี้จะใช้ของแท้ของเดิมนะครับ ทัชสกรีนก็ใช้ทัชสกรีนเดิมนะครับเราจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราจะเปลี่ยนเฉพาะกระจกนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลย โอเคครับก็หลังจากที่เรานะครับได้ทำการซ่อมหรือลอกกระจก iPhone 13 กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะแบบนี้นะครับอ่าส่วนกระจกนะครับกระจกเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมก็ตัวนี้ผมลืมบอกไปนะครับเมื่อต้นคลิปตัวนี้ลูกค้าทำร่วงมาแล้วมาโดนบริเวณเซ็นเซอร์ของสแกนใบหน้าพอดีนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่เซ็นเซอร์ยิงแสงมาหาหน้าเราพอดีนะครับ ตอนแรกเนี่ยลูกค้าทำร่วงมาแบบนี้ทำให้เซ็นเซอร์ไม่สามารถสแกนใบหน้าได้นะครับก็หลังจากที่เราซ่อมเสร็จนะครับสแกนใบหน้าก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราลองมา test กันนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะมา test สแกนใบหน้านะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคก็สแกนใบหน้าก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ อืมขออีกทีครับ โอเคปลดล็อกได้ปกติครับเดี๋ยวลองมา test กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าใช้งานได้ปกติครับ กล้องหลังก็ใช้งานได้ปกติทุกโหมดนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญนะครับที่ลืม test ไม่ได้เลยคือเรื่องของ touch screen นะครับ เราจะมาใช้แอปโน้ตกันนะครับ แล้วก็ใช้ปากกาในการวาดนะครับ วาดแนวตั้งและแนวทะแยงนะครับแล้วก็แนวนอนนะครับ โอเคใช้งานได้ปกติครับก็สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่เจอปัญหาลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสอง สิบสาม นะครับหรือรุ่นอื่นนะครับที่จอจะมองเห็นภาพปกตินะครับอยากจะมาลอกกระจกกับเรานะครับก็สามารถนำมาได้นะครับจะ walk in มาทางหน้าร้านเลยก็ได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีพนักงานที่น่ารักน่ารักนะครับต้อนรับอยู่นะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกมานะครับอยากจะส่งมานะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถส่งมาได้นะครับทางเราจะมีทีมงานที่คอยดูแลเรื่องการส่งของนะครับในการ ไม่ว่าจะเป็นส่งไปรษณีย์เคอรี่แฟลชเอ็กเพรส เจ แอนด์ ที นะครับลูกค้าส่งมาได้ทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานคอยดูแลด้านนี้โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวลูกค้า add ไลน์นะครับอันดับแรกนะครับ add ไลน์ร้านเลยนะครับ add ไลน์ at Mister Service นะครับและสามารถคุยปัญหาปรึกษาได้นะครับทุกอย่างเลยกับทางแอดมินเรานะครับเดี๋ยวจะแอดมินจะคอยตอบตลอดนะครับโอเคก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ